จากการตรวจสอบแล้ว น่าจะแตกจากจุดนี้นะครับ จุดนี้ จุดนี้เลยครับ จุดนี้
สวัสดีครับผม Mr.ZAZaka ขอนำท่านเข้าสู่การดูแลรักษารถยนต์ ใครใช้ vios หม้อน้ำรั่วมาเปลี่ยนหม้อน้ำกันนะครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปการเปลี่ยนหม้อน้ำรถยนต์เกียร์ออโต้กันนะครับ ผู้ใช้รถที่ต้องการจะเปลี่ยนหม้อน้ำท่านจะต้องมีพื้นฐานการเป็นช่างมาบ้างเล็กน้อยนะครับ สำหรับท่านผู้ใช้รถทั่วไปขอให้ท่านดูคลิปนี้เพื่อเป็นแนวทางในการถอดและประกอบหม้อน้ำรถยนต์ในยามฉุกเฉิน เพื่อให้ท่านได้สามารถเอาตัวรอด จากสถานการณ์นั้นได้ ก็เริ่มจากการถอดน็อตยึดโครงฝาครอบหม้อน้ำจำนวน 10 ตัว โดยใช้ประแจขนาด 10 มิล ขั้นตอนนี้ขอให้ท่านทำในขณะที่เครื่องยนต์เย็นลงแล้วนะครับ ให้ท่านถ่ายน้ำหม้อน้ำออกด้วยนะครับ ตัวที่ผมได้ถอดออกวันนี้คือชุดล็อกฝากระโปรงหน้านะครับ มี FC ของผมหลายท่านนะครับ เรียกร้องให้ถอดหม้อน้ำ Vios ออกมาดูหน่อย ต้องการเรียนรู้ขั้นตอนนะครับ เดี๋ยวผมก็เลยจัดให้เลยในคลิปนี้ การถอดหม้อน้ำ Vios ครั้งนี้ก็สืบเนื่องจาก รถยนต์ของผมคันนี้นะครับ เกิดอาการ overheat หรือว่าร้อน แต่ก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับ เนื่องจากหม้อน้ำรั่วจึงทำให้เครื่องยนต์ร้อนจัด ก็เนื่องจากผมได้ทำตามขั้นตอนนะครับ การเอาตัวรอด เวลาที่เครื่องยนต์ร้อนจะต้องเติมน้ำอย่างไร ใจเย็นๆ เติมน้ำแบบไหนถึงจะ นำพารถยนต์ของเราเข้าศูนย์บริการได้ ผมก็เลยต้องทำแบบนั้น และก็เอาตัวรอดได้จริงๆครับ เมื่อเราถอดน็อตออกมาได้ทั้งหมดแล้ว ก็ค่อยๆยกฝาครอบชิ้นนี้นะครับ ออกมา ขั้นตอนนี้ก็ให้เราสำรวจและจดจำรูปแบบการติดตั้งต่างๆ ทำการถอดท่อยางหม้อน้ำบน ขั้นตอนนี้ให้ถอดเหล็กรัดท่อยางหม้อน้ำตัวล่าง และถอดน็อตยึดโครงพัดลมตัวล่างเบอร์ 10 ถอดน็อตยึดโครงพัดลมตัวบนเบอร์ 10 ซ้ายขวา ให้ทำการดึงพัดลมขึ้นมาอย่างระมัดระวัง เมื่อท่านดึงโครงพัดลมขึ้นมาแล้ว จะทำให้ท่านถอดท่อยาง น้ำมันเกียร์ออโต้ได้สะดวกยิ่งขึ้น มุมนี้ท่านจะมองเห็นท่อยางน้ำมัน ระบายความร้อนของเกียร์ออโต้ได้อย่างชัดเจน ขั้นตอนนี้ให้ท่านถอดท่อยางน้ำมันเกียร์ออก เปรียบเทียบหม้อน้ำเก่าและใหม่ และทำการเคลื่อนย้ายอุปกรณ์ที่ต้องใช้มายังหม้อน้ำลูกใหม่ ทำการประกอบหม้อน้ำกลับเข้าที่เดิม ประกอบท่อน้ำล่าง ใส่ท่อน้ำมันเกียร์ออโต้ ทำการประกอบท่อน้ำบน ทำการประกอบชิ้นส่วนต่างๆกลับเข้าที่เดิม ทำการเติมน้ำยาหม้อน้ำปริมาณ 3 ลิตร ข้อควรระวัง อย่าลืมเสียบสายไฟพัดลม ท่านจะต้องขันหางปลาถ่ายน้ำหม้อน้ำให้แน่น ตรวจสอบท่อน้ำมันเกียร์ออโต้ ไม่มีการรั่วซึม และเมื่อเครื่องยนต์ร้อนแล้ว ควรตรวจสอบระดับน้ำอีกครั้งหนึ่ง ขอให้ทุกท่านมีความสุขขอบคุณ FC และชาววีออสทุกท่าน อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ